มื้อนี้น้ำนัวจี๊ดจ๊าดแฮง กินค่ำแหน่จักหน่อยมื้อนี้ คาอันเบิ่งวอลเลย์อยู่ <laughs> ผู้ใดเบิ่งแหน่พี่น้อง มีผู้มักวอลเลย์คือตั๊กบ่ สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ ส่วงๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง ย้อนว่าหยัง หวัดก็บ่ทันเซาดีอยู่จ้ะ ก็เลยคิดอยากแหม ผู้ใดสิว่ากินดู๋ก็ซ่างเด้อ แต่ว่าอยาก <laughs> ตำซั่วกุ้งสุกมื้อนี้ เบิ่งข้าวปุ้น กลืนน้ำลายเอือกๆ เลย กุ้งก็ได้ไซส์ใหญ่เติบพี่น้อง มา บ่เว้าหลายยายห่างดอก หิวละ โซ้ยโลดจ้าบัดนี้ ได้อันนี้ผักบุ้ง กระเทียมโทนดอง แซ่บ ป๊าด แซ่บแฮงพี่น้อง ซดน้ำ อื้อหือ มื้อนี้น้ำนัวจี๊ดจ๊าดแฮง กินค่ำแหน่จักหน่อยมื้อนี้ คาอันเบิ่งวอลเลย์อยู่ <laughs> ผู้ใดเบิ่งแหน่พี่น้อง มีผู้มักวอลเลย์คือตั๊กบ่ ผลงานบ่เข้า ใส่คำใหญ่หลายก็ได้ กินค่ำเนาะ มันก็หิวดอก เสียงกะมือบ่เซา ใบกระถินนำมื้อนี้ เม็ดกระถินโรยหลายๆ โลด แซ่บจริง จี๊ดจ๊าดสุด บักถั่ว